ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับก็วันนี้อยู่ผมครับ Free for all นะครับ <coughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลากหัวด้วยซองนะครับว่า เป็นซองทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซองยาวซองควงซองพก แล้วก็ซองใหม่นะครับแล้วก็สเปนนะครับที่จริงมันลากเหมือนกันหมดนะครับแค่ว่ามันเป้ามันจะแบบ
Okay.
บานแล้วก็ <coughs> บานไปบานแล้วก็แบบยิงแบบลากยากขึ้นขึ้นนะครับแต่ว่าวิธีลากนั้นเหมือนกันหมดนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนั้นจะจับจังหวะของปืนแล้วก็ เล่นปืนนั้นให้ชินกับมือครับก็เดี๋ยวผมจะเอาปืนสองปืนหลักที่แบบ อ่า แบบเล่นในสร้างห้องหนึ่งหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในมีการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ ถ้าถึงเจ็ดร้อยซับก็จะแจกเป็นอ่า เพชรนะครับเพชรประมาณ อ่าเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดนะครับรู้แค่ว่าแจกเพชรก่อนนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวมาเริ่มการสอนเลยนะครับก็สำหรับการสอนนั้น ให้ท่านผู้ชมนั้นขั้นแรกก็คือ <coughs> ต้องวางเป้าเป็นก่อนนะครับ วิธีการวางเป้านั่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีการวางเป้านั้นก็คือ สำหรับหน้าจอเร็วนะ ผมแนะนำให้เอาเป้าไว้ต้นหัวแล้วก็ลาก เดี๋ยวแป๊บนึงขอลดเสียงก่อนเสียงดัง นี่ครับมันจะทำให้เรานั้นลากหัวแบบติดนะครับ นี่ อันนี้เอาเป้าไว้ข้าง นี่ครับเอาไว้บนหัวนะครับ ถึงมันจะไม่ติดแบบเต็มเม็ดแต่ว่ามันก็ติดแบบ อ่าอะไรวะติดแบบ ติดแบบตายเลยครับเพราะว่าซองยาวนั้น damage มันรุนแรงมากครับที่เขาแบบแบบผมเห็นที่เขาปรับ patch ใหม่อะครับที่แบบโดนแบบเม็ดเดียวแล้วร่วงเลยอะถ้าโดนหัวแบบจริงๆจังๆอะ <coughs> แค่สองเม็ดก็ตายแล้วอะเออคิดดู แบบเม็ดเม็ดละร้อยยี่เม็ดละร้อยสี่สิบสองเม็ดก็สามสิบอะถ้ามีหมวกก็ อ่าร้อยร้อยอะแต่ว่า ถ้าแบบไม่มีหมวกก็แบบตายอะบางครั้งก็เม็ดเดียวเลยอะ ก็สำหรับวิธีการวางเป้านั้นก็คือวางไว้บนหัวนะครับอันนี้สำหรับหน้าจอเร็วนะครับแต่ว่าถ้าใครหน้าจอช้าก็เอาวางเป้าไว้บนข้างศัตรูนะครับเอาไว้สองข้างนะครับผมไม่แนะนำนะครับ <coughs> ให้เอาเป้าไว้ตรงเท้าไม่ก็บนบนหัวนะครับเพราะเวลาเราลากนั้นมันจะทำให้เรานั้นอ่าเป้านั้นจะติดตัวนะครับแต่ว่าถ้าใครหน้าจอช้าๆก็แบบ ไม่ ไม่แบบปรับ ดี พี ไอ ช้าๆก็แบบจะทำให้แบบแนะนำเอาเป้าไว้ข้างศัตรูนะครับแล้วก็ลาก ลากเอ้ยต้องให้เป้ามันขึ้นสีแดงก่อนนะครับ ไออันนี้มันติดตัว นี่ นี่โอเค ต่อมานะครับก็คือการเอาเป้าไว้ตรงเท้านะครับก็การเอาเป้าไว้ตรงเท้านั้น มันก็เหมือนการเอาเป้าไว้บนหัวนะครับแค่ว่ามันจะ อ่าสำหรับผมนะมันจะ ลากแบบ ง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำสำหรับซองยาวนะครับถ้าเอาเป้าไว้บนเท้านะครับ มันจะทำให้เราเรานั้นลากหัวแบบยากขึ้นนะครับ นี่ครับบางครั้งมันก็ติดติด <coughs> ติด ติดแบบติดอ่าแบบติดตัวไม่ก็ติดหัว ติดหัวก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเยอะอะไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าแบบไอติดแบบวางเป้าบนหัวนะครับ ต่อมาครับก็คือซองควงนะครับซองควงก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ <coughs> วางเป้าไว้บนหัวเหมือนเดิมนะครับตึบแต่ว่าซองควงน่าจะลากง่ายก่อนนะครับ จะจะลากง่ายกว่านะครับ นี่ แต่ว่า damage มันจะเบากว่าไอ้ซองยาวนะครับตึบอันนี้ทำสำหรับซองควงนะผมชอบเอาเป้าไว้เป้าไว้ตรงเท้าศัตรูแล้วก็ลากนี่ มันก็จะติดแบบหลายเมตรนะครับเพราะกระสุนมันแบบแบบอยู่แบบรวมกันอะเออไม่ใช่ไม่กระจายเหมือนไอ้ซองยาวอะนี่ อันนี้ก็โดนหัวนะครับ <coughs> ต่อมานะครับก็คือซองพกนะครับซองพกนั้นก็คือเอาเป้าไว้เหมือนเดิมบนหัวปึ๊บปึ๊บเอาไม่โดนวะทำยังไงวะอ๋อนี่ไงปึ๊บปึ๊บโอ้ยส่วนมากผมจะลากไอ้ซองพกนั้นไม่แบบไม่ค่อยเล่นซองพกนะครับ ก็เลยแบบไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่ารู้แค่แบบการวางเป้าเฉยๆลองเอาเป้าไว้ตรงเท้าดิอ่ะตรงเท้านั้นตึบอ่ะสำหรับไอ้อ่ะติดหัวสองเมตรติดรวดเลยปึ๊บไม่โดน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 โอ๊ยทำไมโดนยากจังวะโอ้ยช่างเถอะก็สรุปก็คือซองนั้นสองอันนั้นสามารถวาเออสามารถวางเป้าได้ไว้แบบตรงไว้ <coughs> ไว้ตรงที่แบบตาไว้สามจุดนะครับ ก็คือบนบน บนข้างแล้วก็เท้า ส่วนซองพกนั้นผมไม่เน้น ผมแบบไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมวางตลอดนะก็คือวางไว้เท้าศัตรูนะครับจึบนี่ วางไว้แบบเท้าศัตรูอะแล้วเวลาแบบลากใช่ไหมนี่ นี่ใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่เคยวางเป้าไว้บนหัวนะครับ ก็เคยไม่รู้เท่าไหร่อะครับเออดูตะกี้นี่โดนด้วย ก็เหมือนเหมือนกันอะมันก็แบบที่สำคัญก็คือวางไว้ต้องมีเป้าบนข้างล่างสามอันนี้ครับ ถ้าใครแบบทำเป็นทั้งสามอ่ะมันจะทำให้แบบ เรานั้นแบบลากหัวแบบง่ายขึ้นนะครับ ก็เสริมมาด้วยตัว J นะครับ ถ้าใครแบบยังแบบลากไม่เป็นก็แนะนำไปฝึกตัว J นะก่อนนะครับ ถ้าใครฝึกเป็นแล้วก็วางเป้าเป็นนี่ผมบอกเลย แล้วก็จับเออแล้วก็อย่าลืมจับจังหวะด้วยนะครับ ก็ถ้าใครทำสามอย่างนี้เป็นแบบบอกเลยผมบอกเลยโคตรก๊อตอะ <coughs> ยิงหัวแบบโคตรคมเลยอะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในมีการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากไปแบบกดติดตามและกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แบบคลิปหน้าก็แบบกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงเจ็ดร้อย sub ผมก็จะมีแจกเพชรนะครับ บ๊ายบาย